วันนี้เราจะมากินข้าวเช้ากันครับ นี่ ดู
ไปแล้ว
อืม ข้าวเหนียวแล้วก็ผัก กินเป็นไหมเนี่ย
หยีไปละหยีอัด
เหม็น
เหม็นปลาร้าเหม็นแบบเป็นน้ำใช่ไหมแต่เป็นตัวกินได้
อืม
ผักโปรด
เมื่อคืนก็คนบูลลี่หนู
จัดการเลย
ใคร
กินปลาร้า
กินมันใหญ่ไปเนาะ
เมื่อวานหนูกินไปสามตัวอะปลาปลาปลานั่นอะ
ที่ไหน
หนูเอาใส่กับมะม่วงอะต้นใหญ่อะ
อ๋อ เป็นไง
บอกแล้วมันแซ่บกัดต้องลองเดี๋ยวจะติดใจ
ด้วย
อร่อยไหม
เฮ้ยเหมือนไม่มีกล้างเลย
มันต้องฉีก
มันไม่มีตัวมันน้อยมันอ่อน เมื่อคืนตัวใหญ่กันหนูแกะไปข้าวไม่มีอะเอาก้างออก
ถ้าฉีกแบบมันจะนัวมากอ่ะ
อืม
ดูดูทั้งตัว
อืม
เป็นไงเค็มปี
อืม เค็มอร่อย
ไม่หิวเท่าไหร่
เค็มไม่กินเค็มไหม
อืม
ไก่กระเด็นเลยยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไก่น้ำลาย
อืม
อืมกินตาโตไปดูน้องมดตัก เลือกตักจากปลาร้าเหมือนกัน
แล้วฉีก
มันเข้าเล็บ
ใช่มันเข้าเลย
มันเข้าเล็บ งับอืม งับอืม
มันไม่มีก้าง
อืม
ตัวเขานิ่มอ่ะ
อืม
ผักตาม
ห่อผักด้วยปลาร้าห่อผักบะแลบอืมกินแก้มตุงแล้วบอกอยากจะผอม บะแลบ การไม่กินปลาร้าการกินไก่อย่างเดียวบะแลบอือหือเป็นปลอบครับ
โคตรแซ่บอ่ะ แซ่บมาก ข้าวเหนียวน้อยไปหน่อย ไก่ อิ่มแล้วเหรอพี่อ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มไวมาก
ตัวความอ้วน
อือ เราตอนเนี้ยนะ
ใช่
กลางคืนกินอีกกันเหรอ
ใช่กลางคืนต้องใช้พลังงาน ในการโกน
นี่
นี่ก็ความอ้วนครับอันนี้กินทั้งคืนทั้งวันใช้พลังงานในการบ่นแล้วก็ทุบเข้าบ้านเขา
กินแซ่บมาก
อืม
สนใจเสื้อทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ นี่เสื้อก็
กางเกงในมือสองก็มีขายนะครับ
ใครจะเอาของพี่ เสื้อก็มีครบทุกไซส์เลยนะคะ มีสีขาวสีดำแขนสั้นแขนยาวนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นซื้อเสื้อแถมสบู่เลยนะคะ นี่นะคะ สบู่ที่แถมไป อันนี้สบู่ ฟอกผิว เอ้ย ฟอกผิวกายนะคะ
ฟอกผิวไข่บำรุงไข่
ถ้าฟอกไข่อะ
ฟองฟอด
ผมว่าแหละ เห็นพี่ใช้อยู่ มาพูดกินข้าวอยู่
อะไร